ส่องความเคลื่อนไหวมารีเบรินเนอร์โดนจวกยับปมคนไทยชอบผ่อน กลายเป็นประเด็นร้อนฉาวขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็วสำหรับกรณีที่นักแสดงสาวสวยมารีเบรินเนอร์ได้พูดว่าคนไทยมีนิสัยชอบผ่อนในรายการว่ามาดิทางช่อง YouTube ที่มีเจ้าตัวและสาวลิลลี่เป็นพิธีกร พร้อมทั้งแขกรับเชิญอย่างยูทูบเบอร์สาวปุ้มปุ้ยพันธิพา ซึ่งงานนี้เจอชาวเน็ตเข้ามาจวกยับ วิพากษ์วิจารณ์เต็มโลกออนไลน์ ล่าสุดสาวมารีได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยการรีโพสต์รูปคู่เพื่อนลงใน IG Story แบบชิลๆ ซึ่งดราม่าเรื่องนี้จะจบยังไง สาวมารีจะออกมาอธิบายเรื่องนี้ไหม ก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ